โอ้ยโดนของครับโอ้ยโอ้ยโดนของครับท่านผู้ชม ออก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  ติดนะครับ สงสัยนอนกินครับตัวนี้ นี่แน่ โดนครับ โดนครับ โอ้ยโดนครับโอ้ โดนนะครับ มีตัวครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันกับผม ฟิชชิ่งมินินะครับ กับ channel ตกปลาเล็กๆของผมนะครับ วันนี้มาเจอกันที่ แม่น้ำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็อันนี้เป็นคลองเล็กนะครับ ที่แยกขึ้นมาคลองประจันตคามนะครับ ก็ดู จาก สภาพน้ำนะครับก็คือ ถือว่า น้ำมันยังเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้ ก็เลย วันหยุดพอดีนะครับ ก็เลยมาลองดูนะครับ ก็ ถ้า น้ำลงกว่านี้อีกสักเมตรนะครับ น่าจะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูชุดอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นคันหกฟุตนะครับ เวทสิบ ยี่สิบห้า สายในรอกเป็นสี่สิบปอนด์นะครับ สายหน้าสามสิบปอนด์นะครับ ตะกั่วลูกปัดลูกหมุนนะครับ ตัวเบ็ดเบอร์สิบสองนะครับ ก็ รอกเบอร์ สองพัน สามพัน แล้วแต่นะครับ คันเน้นแข็งๆหน่อยนะครับ ถ้าเจอตัวใหญ่ๆมันจะ วัดมันจะได้ทะลุนะครับ จะได้ฝังนะครับ จะได้ไม่หลุด วันนี้มีเวลาสัก ประมาณครึ่งวันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวโตๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ ก็ช่วงนี้ก็โควิดแรงนะครับ ไปไหนมาไหนก็ลำบาก ผมก็อาจจะ ลงคลิปห่างหน่อยนะครับ แล้วก็ ขอให้นานาทุกๆท่านนะครับ ผ่านพ้นมันไปด้วยดีนะครับ สภาพหมายนะครับ นี่นะครับ น้ำท่วมหมดเลยนะครับ ขึ้น ขึ้นไปเยอะนะครับ แล้วก็ตกตามกอไผ่แบบนี้ไปนะครับเผื่อฟุกเจอตัวใหญ่ๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึง ต้นน้ำกันหมดหรือยังนะครับ อันนี้ มันอยู่ปลายน้ำแล้วนะครับ มาลุยกันเลยครับผม วิธีการปั้นเหยื่อนะครับ ปึ๊บ หมุนไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวเหม็นนะครับ มือนะครับ ล้างมือเช็ดผ้าแห้งนะครับ แล้วก็เวลาเลิกตก นานาก็ใช้ น้ำส้มสายชูนะครับ หายนะครับ ขอมีไซส์โลกว่าสองโล ติดติดไม้ติดมือกลับบ้านสักตัวสองตัวนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ มีตัวนะครับน่าจะ สังขวาสหรือเปล่าตึ๊บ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  มาแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับโอ้โห กดเหลืองตัวแรกนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับนี่นะครับ กดเหลืองไซส์งามๆนะครับ อุ้ยโดนครับ โดนครับท่านผู้ชม โอ้โอ้ โอ้ย โอ้โหตัวสวยๆมาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วนะครับ ตัวงามๆนะครับ แม่ มันกินพร้อมกันเลยนะครับ <laughs> จริงๆเลยใช่ไหมครับ อ่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ตัวนี้ขยับไซส์ขึ้นมานะครับ ไม่นะครับ นี่ตัวที่สองนะครับ ไซส์งามมาแล้วนะครับนี่ โดนครับ นี่ครับกินเบาๆนะครับ ตัวงามๆนะครับ กินเบาๆนะครับสงสัยปลามันอิ่มเหยื่อนะครับ อ๋อนี่นะครับ โดนครับ <laughs> โอ้โหมาเรื่อยๆนะครับนี่ กินแบบระแวงระแวงก็ต้องโดนนะครับ ตัวงามๆนะครับ นี่ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่านะครับโอ้โหหมายแรกก็ ทะลุเป้าแล้วนะครับ ทะลุกระจุยกระจายนะครับ <laughs> เกินคาดนะครับ มาดูหมายกอไผ่นะครับ หมายที่สองนะครับ ตกกลางวันก็ตกตามกอไผ่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ วางเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ จะได้เกินหรือเปล่า อาจจะไม่มีตัวเพราะว่า ก็จะหาตัวยากหน่อยๆแล้วเพราะว่าน้ำมันยัง น้ำมันยัง ล้นตลิ่งนะครับคือปลามันอยู่ในในป่า มันไม่กลับมาลงคลองนะครับ ไม่มีตัวแล้วก็ไปนะครับ หมายตะกี้เงียบกริบเลยนะครับ แต่มาดูหมายนี้กันบ้างนะครับว่าจะ มีตัวหรือเปล่านะครับ หมายแรกกินดี เล่นเอาซะดีใจเลยนะครับหมายแรก <laughs> กินบูดบัสบูดบัสเลยครับ หมายสองเงียบปิด มาดูหมายสามจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าน้ำลดลงไปอีก น้ำมันก็จะเบากว่านี้นะครับมันมันก็จะตกง่ายนะครับ โอ้โห มีตัวนะครับ ไม่ติดครับ ถ้าน้ำลดลงไปกว่านี้น้ำมันก็จะเบากว่านี้นะครับมันจะตกง่ายนะครับ น้ำมันแรงก็จะตกยากๆหน่อยนะครับ อุ้ย เออ หลุดเฉย ผมนึกว่าเหยื่อหมดนะครับตะกี้เลยไม่ได้เอาขึ้นมา <laughs> กำลังปั้นเหยื่อนี่อยู่นะ หืม ยังจะกินอีกเหรอ มันไม่มีเหยื่อแล้วน่ะ อย่าเกินไปครับอย่าเกินไป สองคันมันก็จะวุ่นวายวุ่นวายแบบนี้นะครับ ต่อต่อ เอาคันเดียวกันแล้วกันนะครับ โดนครับนี่ มา นี่ครับ ตัวงามนะครับ วนบับ ต้องนะรอน้ำลดดีๆลงไปนะครับ ก็จะโอเค ตกง่ายไม่เจอป่า ตกคันเดียวเลยนะครับ สองคันไม่ไหว มีตัวนะครับ ดอดนะครับตะกี้ โดนครับ นี่ครับตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าตอดไปลากไม่ต้องวัดนะครับ ให้มันลากไปเลยนะครับค่อยวัด ไม่งั้นก็ไม่ได้ตัวนะครับ โอ้ยโดนของครับโอ้ยโอ้ยโดนของครับท่านผู้ชม ออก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  ถอยออก ถอยออกครับ โอ้ยโดนของ โอ้ยเอาอยู่ไหมนี่ โอ้ ถอยออก ถอยออกถอยออก ถอยออก ถอยออก โอ้ยอยู่ครับโอ้โห อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โดนคันเล็กเลยครับโอ้โห โอ้โห โดนไหนไม่รู้ครับโอ้โหโดนตาหรือเปล่า โอ้โห โดนของครับตัวนี้ไซส์สองแน่ครับ โอ้โห ดูคันนะครับ โอ้โห โอ้โดนขอบตานะครับโอ้ดีนะอยู่ครับ โอ้โห ทำไงล่ะครับที่ตักก็ไม่มี โอ้ วิ่งทะลุนู่นไปเลยนะครับ โอ้ยหมดแรงแล้วนะครับเดี๋ยว โอ้ยขอให้อยู่นะครับ ขอให้อยู่นะครับขอให้อยู่ขอให้อยู่ ขอให้อยู่นะครับ โอ้โห โอ้โห ไดโนเสาร์ตัวแรกของปีนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ดูหางมันจะแข็งแรงมากนะครับปลากดมันจะเกาะแบบนี้เลยนะครับถ้าเกาะต้นไม้นะครับ ไดโนเสาร์มาแล้วครับไซส์สองนะครับตัวนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ โดนคันไม่แข็งมากนะครับ อ่าดีนะที่อยู่ครับ มาแล้วนะครับ เปลี่ยนคันก่อนนะครับ โอ้โหคันนี้น่าจะติดนะครับ ติดจริงๆด้วย ต้องเปลี่ยนคันก่อนนะครับ โอ้หลุดครับ คันนี้มันเป็นคันแข็งครับ สิบยี่ห้าคันนั้นมัน เวทมันอ่อนนะครับ กลัว เวลาแล้วมันกิน เวลาปลาใหญ่กินแล้วเราล้างไม่ออกนะครับจากกอไผ่จากไอ้นี่ ถ้าเป็นคันแข็งๆใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถล้างออกนะครับ ไปครับ ถ้าปลาตอด ไม่น่าวัดนะครับ ต้องให้มันลากไปเลยนะครับ ถือว่า ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับวันนี้ มีของมาประดับเรือแล้วนะครับ <laughs> ไม่ถึงสองก็น่าจะขาดนิดหน่อยนะครับ ตกคันเดียวเลยดีกว่านะครับ นี่ โดนมาอีกหนึ่งตัวนะครับ กินไก่นะครับนี่ กดเหลืองไส้งามๆ กำลังจะ ย้ายหมายนะครับ <laughs> โอ้นอนกินอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับนี่ ไปครับย้ายหมายกันดีกว่านะครับ บางละ ตำล่าไดโนเสาร์กันต่อนะครับ จับไปเรื่อยๆนะครับ หลักๆเราก็จะเน้น ร่มนะครับ <laughs> ไม่เหมือนกลางคืนนะครับกลางคืนแล้วก็จับจับได้ทุกที่นะครับกลางคืน ถ้ากลางวันนี่ขอให้เน้นร่มไว้ก่อนนะครับ ได้ไม่ได้อีกทีนึงนะครับ <laughs> อย่าไปทนร้อนนะครับ เป็นลมแดดอีก เดี๋ยวเป็นลมแดด อึ๊บ นี่ โอ้โหมาแล้วนะครับ ปรากฏ ตัวแรกหมายนี้นะครับนี่ <laughs> มาแล้วนะครับ กินแบบงงๆ ตัวงามๆนะครับ นี่ แหวะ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  โอ้ตัวสวยกินค่อยๆนะครับ กินไม่ดุเลยนะครับย้ายหมายดีกว่าครับผม มานะครับ ปลากดนะครับ นี่ ตัวงามๆนะครับนี่ จะลองมาดูหมายนี้กันสักหน่อย จะว่าหาตัวยากก็ยากนะครับเพราะว่า น้ำมันท่วมเข้าไปใน ป่าหญ้าทุ่งนงทุ่งนามั่วไปหมดเลยครับ แล้วก็ มั่วแถวนี้ดูนะครับ เผื่อได้ตัว โอ้ยโดนครับโอ้ โดนนะครับ มีตัวครับตัวสวยด้วย โอ้ ตัวสวยด้วยครับ ผมบอกแล้วมันจะกินแบบงงๆนะครับ กินแบบงงๆจริงๆนะครับ โอ้ตัวเจ็ดแปดขีดนะครับตัวนี้ สวยงามครับ ครับ เต็มไม้เต็มมือเลยนะครับ ลากสองได้หนึ่งนะครับหมายนี้ ไปต่อครับ เดี๋ยวมาดูหมายนี้นะครับ แดดล่มลมตก ลม โดนครับ ว่าแล้วมันกิน สับแทบไม่ถูกเลยนะครับไอ้กดเหลืองนะครับ ปลาไซส์นี้ต้องเบ็ดสักเบอร์ห้าเบอร์เจ็ดนะครับ ปลาฝายนะครับ โอ้โหติดอีกแล้วนะครับ อาจจะตัวไซส์เดียวกันนะครับ นี่เนี่ย <laughs> นี่มาแล้วนะครับไซส์เดียวกันเลย เจอเบอร์ห้าเข้าไปนี่ตายเรียบนะครับแบบนี้ กลืนกลืนเลยนะครับ ผมตกปลากดนะครับตกหมายหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับเพราะว่า ผมเป็นคนใจเย็นนะครับ ก็ คืนหนึ่งก็ได้ไม่กี่หมายหรอกนะครับตกปลากด แบบนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงละเงียบๆเดี๋ยวย้ายหมายกันนะครับ จับไปเรื่อยๆนะครับ มีตัวมันก็กินเองนะครับ ตัวปลากดใครขยันได้เปรียบนะครับ ย้ายบ่อยๆ ขยันย้ายขยันหาหมายนะครับได้ตัวนะครับ โดนครับ โดนครับ นี่ครับ กินหลายทีแล้วครับ นี่ มันไปแอบกินอยู่นู่นนะครับ นี่ แหม แอบกินอยู่ข้างหลังเลยนะครับ นี่ กดไซส์งามๆเลยนะครับ มีตัวทุกหมายครับ ไปอีกสักหมายก่อนจะค่ำนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ แต้มตึ๊บ ติดนะครับ สงสัยนอนกินครับตัวนี้ นี่แน่ โอ้โห ท้องอ้วนบักเลยนะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ตกปลามาตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งนะครับ เกือบเกือบเที่ยงจนอันนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ปลาก็ถือว่ากินดีนะครับ ไปเจอที่ที่มันกินก็กินรัวๆนะครับ ก็เหมือน ตรงไหนมันไม่กินมันก็ไม่กินนะครับ ก็เหมือนปลากดมันจะอยู่เป็นฝูงนะครับ น้ำมันยังเยอะอยู่นะครับ มัน ล้นตลิ่งขึ้นไปในป่าข้าวนะครับ ตามทุ่งนงทุ่งนานะครับ ถ้าน้ำลด อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ ถ้าน้ำไม่มีฝนมานะครับ ก็น่าจะลดพอดีนะครับ ผมว่าน่าจะสนุกนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ได้ตัวใหญ่เกือบเกือบสองโลตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับทริปนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ